เราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับอ่า นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ที่ เราจะ จับรางวัลนะครับ อ้าวเรียนเชิญ คุณจันเพญนะฮะประธานครับ ขอเรียนเชิญประธานโครงการการจัดงานในวันนี้นะครับ แต่อยากจะขอขอบคุณน้องมาครับน้องมานี่นอนคุณชุติมาตัวเล็กๆเป็นผู้หญิงที่สาวสวยน่ารักน่ารักแต่ผมสั้นๆนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะฮะแกนอนไม่หลับสองวันแล้วแกห่วงเรื่องสระน้ำลูกโป่งนะฮะ อ่ะจับห้ารางวัลเลยครับ อ่าศูนย์แปดผู้โชคดีวันนี้ ทรัพย์ทวีทำละเอียด ใช่ไหม หนึ่งแปดแล้วจะใกล้เขียนศูนย์แปดเนี่ยผิดนั่นน่ะโอ้โห ไปอ่านผิดหรือเขียนผิดไม่ได้อ่านผิดหรอกครับศูนย์แปดแต่ที่จริงเป็นหนึ่งแปด ทรัพย์ทวีหาละเอียดเนี่ยเป็นบัญชีนะ นะครับใช่ไหม ไม่อยู่นะทำงานเช็คเกอร์ใช่ไหม ไม่อยู่ไม่ได้นะครับ เรา อยู่ไหน เช็คเกอร์อยู่ข้างล่าง มาลงทะเบียนเฉยๆ เอ๊ะทำสละสิทธิ์ไหมแบบนั้น ให้นะ โอ โอเคให้ครับ ประธานเอาไว้ก็แล้วกัน รางวัลที่สองครับ ศูนย์แปดที่ไม่ผิดนะครับไม่หนึ่งแปด ศูนย์แปดนี่รู้สึกว่าออกจริงๆครับแม่บ้านเนี่ยนะครับคุณเกศสุดาคุ้มประเสริฐครับ ขึ้นนี้เลยนะหนู เออนะอ่าโอเครางวัลที่สามใครเป็นผู้โชคดี คนหน่อยท่านประธาน หนูคนหน่อย หนึ่งแปดอีกแล้ว ท่านประธานจับเองเนี่ย นายอะไรนะ อดิเรกวงขันเหรอ ว้า นี่เหรอนายอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เหรอคุณอดิเรกอ่ะ รางวัลที่สี่ครับ รางวัลที่สี่เป็นศูนย์สาม อรพันธ์พรหมมีละพรหมมี การเงินครับคุณอรวรรณอรพันธ์อยู่ไหม อรพันธ์ ทำงาน มาอ่ารับแทนนะไม่เป็นไร อยากจะแจกถ้าทำงาน รางวัลที่ห้า สุดท้าย สำหรับแฟนคลับผู้ที่โชคดี ลงทะเบียนเข้ามาช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง เออขออภัย สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับ โอ้อันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะเนี่ยกระทะไฟฟ้าเสียบแล้วก็ช็อตดังตับ นะครับ คุณลัดดาพิมล อะไรเนี่ย พิมลศรีนะแม่บ้านอีกแล้ว ศูนย์แปดครับศูนย์แปดแม่บ้านรู้สึกว่ามาลงทะเบียนนี้ก่อนจริงๆสมควรให้แกไปหรอกครับ อันนี้เป็นหม้อกระทะไฟฟ้า จะต้มจะตุ๋น อะไรก็ได้ ต้มมาม่านะครับวันนี้ <laughs> เอามาม่าไปด้วย นะครับ นะนี่คือรางวัลที่สำหรับ ผู้โชคดีของแฟนคลับ ของพัทยาปาร์ค